โอท็อปไทยไม่ได้อยู่เฉพาะเมืองไทยแล้วนะครับ ตอนนี้กรมการพัฒนาชุมชนร่วมกับสถานกงสุลไทยที่นครคุนหมิง จัดงานเทศกาลไทยนำผู้ประกอบการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ บุกตลาดคุนหมิงวันที่ สามถึงหก พฤษภาคมนะครับ ขณะนี้ผ่านมา สาม วันทำยอดขายได้เกือบ ยี่สิบ ล้านบาทแล้ว ติดตามลู่ทางของโอท็อปไทยที่นั่น กับรายงานคุณโสธิดาโชติวิจิตรครับ
好，在这里我们也预祝二零一三昆明泰国节圆。
เทศกาลสินค้าโอท็อปไทยในนครคุนหมิงเปิดตัวอย่างสวยงามด้วยชาวจีนจำนวนมากที่เข้ามาจับจ่ายอย่างที่เห็น บวกกับยอดขายสูงถึง สิบเก้า ล้านบาทภายในเวลาเพียง สาม วันเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างดีถึงการตอบรับสินค้าไทยในพื้นที่นี้ ซึ่งคนท้องถิ่นหลายคนก็ยืนยันว่าชื่นชอบและจะกลับมาหาซื้อสินค้าไทยอีก
好吃，好吃，好吃啊，很好吃。
这这里的东西很好吃哦，我还想来吃哦。如果每天都开下去就好了。 <laughs>
สินค้าที่ถูกคัดเลือกมาที่นี่ต่างก็มีคุณสมบัติและคุณภาพที่โดดเด่น หลายอย่างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะคนไทย เพื่อเน้นเจาะตลาดบนเป็นหลัก
หนังปลากระเบนเนี่ยเป็นหนังปลากระเบนที่ทำยากมากที่สุดเลยนะคะ จริงๆแล้วในไทยเราเนี่ยสามารถมีปลากระเบนมากที่สุดแล้วก็สามารถเอานำมาฟอกได้
คุณภาพของสินค้าของเราเนี่ยจะแตกต่างกับของอ่าปกติโดยทั่วไปของนี้ก็คือว่าเราจะไปคัดเกรดนะคะ เราจะมี contract farming กับเกษตรกรนะคะ ว่าเราจะต้องคุยกันก่อนในเบื้องต้นตั้งแต่เรื่องของการลงฟาร์มเลยกันทีเดียวนะคะ
คือมันออกมาจากไอเดียของเราอะฮะ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพิษณุโลกด้วยอะไรด้วย เป็นสื่อความหมายที่มีคุณค่ามากครับ เป็นพวกนี้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อย่างเช่นภูหินร่องกล้านะฮะ เป็นที่ดังมากครับ
การนำธุรกิจโอท็อปที่ได้รับคัดเลือกมาแสดงสินค้าที่นี่เป็นการต่อยอดให้มีสินค้าสามารถส่งออกได้เพิ่มขึ้น จากที่ตอนนี้มีสินค้าส่งออกแล้ว หนึ่งพัน รายการ จากทั้งหมดที่มีศักยภาพส่งออกได้กว่า ห้าพันสี่ร้อย รายการ ซึ่งอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนคาดผลจากโครงการนี้ว่าจะสามารถเพิ่มมูลค่าการส่งออกสินค้าโอท็อปได้ถึงแสนล้านบาทภายในระยะเวลา สอง ปี
ว่าในปีห้าแปดเนี่ยจะต้องทำสินค้าโอท็อปหรือวิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ยให้ได้หนึ่งแสนล้านหนึ่งแสนล้านนะฮะทุกวันนี้เราทำตั้งแต่ปีสี่ห้าถึงประมาณปีห้าห้าผ่านมาเนี่ยเรามีตัวเลขอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าล้านเราเข้าให้ถึงจิตใจเขาให้ได้มันไปได้โอท็อปผมมันมีจากสินค้าที่มีภูมิปัญญาลักษณะท้องถิ่นถ้าเอาเป็น match กับเขาได้เราก็ไปได้
พฤติกรรมผู้บริโภคเป็นหนึ่งในเกณฑ์หลักที่ใช้คัดเลือกสินค้ามาจัดแสดง ซึ่งสถานกงสุลไทยณนครคุนหมิงร่วมกับหอการค้าไทย จะทำการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคให้ได้สินค้าที่เข้ากัน หรือมีแนวโน้มเข้ากับผู้บริโภคที่นี่ได้ ส่วนจุดประสงค์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่การค้าปลีกในงานเท่านั้น แต่คือการจับคู่ค้าให้ได้มาเจอกัน โดยจะมีบริการล่ามให้สำหรับการเจรจาการค้า จนถึงตอนนี้จับคู่ได้แล้ว สิบเอ็ด รายการ มูลค่า สิบสี่ ล้านบาท หลายร้านถูกเหมาสินค้าหมดไปแล้ว สำหรับการค้าต่อจากนี้หอการค้ายืนยันว่าจะเป็นผู้ช่วยเหลือเรื่องการนำสินค้าข้ามชายแดนมาที่นี่ให้ได้
ก็เรื่องพิธีการนะฮะ เราพยายามจะช่วยเต็มที่นะครับ เพราะตัวนี้แหละที่ที่ผู้ส่งออกเนี่ยไม่สามารถที่จะมาประเทศเพิ่มได้ได้นะแต่เราต้องพยายามทำให้ได้เพราะบางครั้งเนี่ยนะมันทำโดยถ้าจะเอ่อ เอาให้โปร่งใสร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับแต่ว่าเราก็ต้องมีเทคนิคนะซึ่งพอนานๆเข้าผู้การจะรู้พอรู้ปั๊บหลังของมันจะมาเองนะครับ
ผู้ค้าทุกรายวันนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายเรื่องที่พักและการเดินทาง รวมถึงค่าใช้จ่ายในการขนส่งสินค้า ซึ่งทั้งหมดถูกขนส่งมาด้วยตู้คอนเทนเนอร์จำนวน ห้า ตู้ ผ่านเส้นทาง อาร์ สาม เอ หรือที่คนจีนเรียกว่าคุนมั่นกงลู่ เส้นทางลำเลียงสินค้าระยะทาง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร หรือ สอง วันจากชายแดนไทยสู่นครคุนหมิง ที่เปรียบเสมือนประตูสู่ภูมิภาคอื่นๆของจีนด้วย และการนำสินค้าโอท็อปไปบุกตลาดต่างประเทศเพื่อหาคู่ค้าก็ยังไม่ได้หยุดแค่ที่คุนหมิงนะคะ องค์กรที่เกี่ยวข้องยังเตรียมบุกไปยังเมืองอื่นของประเทศจีนและประเทศต่างๆทั่วโลก ซึ่งล่าสุดรัฐบาลเฉิงตูเพิ่งส่งเทียบเชิญมาให้ประเทศไทยส่งบูธอาหาร ห้าสิบ บูธไปร่วมงาน China Food Expo ครั้งที่ เก้า ในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการรายใดที่คิดว่าตัวเองมีศักยภาพพอและสนใจก็สามารถสมัครให้ตัวเองผ่านเกณฑ์มาตรฐาน โอท็อป สามถึงห้า ดาวก็จะมีสิทธิ์ได้รับคัดเลือกให้นำสินค้าไปแสดงอย่างภูมิภาคต่างๆที่เหมาะสมค่ะ โสธิดา ชื่อวิจิตร ข่าวสามมิติรายงานจากสาธารณรัฐประชาชนจีน
การสมัคร